ต้องบอกว่าบรรยากาศตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวรอบนี้มีครบทุกรสชาติครับ บางทีมได้ตัวท็อปๆไปร่วมทัพก็แฮปปี้กันไป บางทีมถือโอกาสระบายนักเตะส่วนเกิน ก็นับว่าได้ลดภาระค่าใช้จ่ายสโมสร กระทั่งอีกกลุ่มเงียบกริบทั้งขาเข้าขาออก อันนี้น่าเห็นใจกว่าใครเพื่อน โอเค ท่ามกลางตลาดหลากหลายอารมณ์ของบรรดาทีมชั้นนำ อีกฟากฝั่งหนึ่งความเป็นไปของ Blue in the Barn United ทีมจาก Sunday League หรือลีกระดับดิวิชั่น 12 ของอังกฤษ ดูจะน่าตื่นเต้นและชวนติดตามไม่น้อยไปกว่าลีกระดับสูง เมื่อพวกเขากำลังจะได้ตัวโรเบโต คาร์ลอส แบ็กซ้ายในตำนานไปร่วมทัพด้วยค่าตัวเพียง 5 ปอนด์ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 225 บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับ Blue in the Barn 30 ปีก่อนนี่คือทีมสมัครเล่นที่ถูกก่อตั้งโดยผับแห่งหนึ่งภายในเมืองเบอร์มิงแฮมทว่าเรื่องน่าเป็นห่วงคือปัจจุบัน พวกเขากำลังประสบปัญหารุมเร้าทั้งงบการทำทีม ผลงานไม่สู้ดีในลีก ตลอดจนตัวผู้เล่นที่บางนัด ขาดแคลนถึงขั้นมีนักเตะให้ใช้งานเพียง 10 คนเท่านั้น คำถามคือ Blue in the Barn ไปจับพลัดจับผลูเอาอีท่าไหน ทำไมจู่ๆพวกเขากำลังจะคว้าตัวโรเบโต คาร์ลอสไปร่วมทัพด้วยค่าตัวถูกเหมือนได้ฟรี คำตอบคือหลายวันก่อน eBay เว็บซื้อขายสินค้าออนไลน์ชื่อดัง ปิ๊งไอเดียภายใต้ชื่อ Dream Transfer แคมเปญที่เปิดโอกาสให้บรรดาทีมนอกลีก ลงขันบริจาคเงิน 5 ปอนด์เพื่อสมทบทุนการกุศล ความเจ๋งคือทุกทีมที่เข้าร่วมโครงการ จะได้รับสิทธิ์จับฉลากสุ่มคว้าตัวโรเบโต คาร์ลอสไปลงเล่นเกมลีกให้พวกเขา1แมตช์ ต่อจากนั้นก็อย่างที่เห็น แจ็คพอตดันมาแตกที่ Blue in the Barn ครับ ทันทีที่ทราบเรื่องทุกคนในทีมตื่นเต้นกันยกใหญ่ทวิตเตอร์ทางการสโมสร กล่าวว่าเรากล้าพูดว่านี่คือดีลประวัติศาสตร์แห่งศึกซันเดย์ลีก เอสเปลเลอร์ผู้จัดการทีมและนักเตะ Blue in the Barn เล่าที่มาที่ไปว่าทีมของเขากะเข้าร่วมแคมเปญเล่นๆเอาสนุก แต่หลังได้รับอีเมลเขาแทบคลุ้มคลั่ง เรานี่อึ้งกันหมด ตอนแรกทุกคนคิดว่าผมอำเล่นด้วยซ้ำแง่ล่ะสำหรับทีมนอกลีกที่เต็มไปด้วยนักเตะสมัครเล่น ใครจะคิดฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิต คุณกำลังจะได้ลงสนามเคียงข้างอดีตแบ็กซ้ายแชมป์โลกตัวเป็นๆแบบนั้น ตัดไปที่โรเบโต คาร์ลอส แม้ปัจจุบันอายุอานามจะล่วงเลยเข้า 48 และแขวนสตั๊ดมาหลายปีแล้ว แต่คาร์ลอสไม่ได้ห่างหายไปจากฟลอร์ย่าเลยครับ หลายครั้งหลายหนแบ็กซ้ายตีนระเบิดคนนี้ ยังหาเวลาว่างไปซ้อมไปเล่นฟุตบอลกับพรรคพวกอยู่บ่อยๆ เพราะงั้นภารกิจเกมลีกนัดพิเศษของ Blue in the Barn ที่จะลงแข่งกันวันอาทิตย์ที่จะถึง การส่งคาร์ลอสช่วง 5 นาที 10 นาทีสุดท้ายน้าแกน่าจะยังไหว ท้ายที่สุดแม้ดีลระหว่างโรเบโต คาร์ลอสและ Blue in the Barn จะเกิดขึ้นช่วงสั้นๆ แค่1เกม หากแต่สำหรับทีมนอกลีกที่ก่อตั้งโดยชาวผับกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง การได้ลงสนามร่วมกับนักเตะระดับนี้ก็นับเป็นสุดยอดโมเมนต์แล้ว นึกภาพวันนั้นหากทีมได้ฟรีคิกระยะทำการ และโรเบโต คาร์ลอสเดินไปหยิบบอลมาตั้งตรงจุด นับก้าวถอยยาวๆตาม signature ก่อนจะวิ่งมาซัดตุ้มเดียวด้วยอีซ้ายช็อตต่อเนื่องเข้าไหมไม่รู้ แต่แค่คิดก็นั่งไม่ติดแทนแฟนบอลในสนามเลยครับ